ทางด้านกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรีนะคะได้มีการจัดอบรมโครงการคนสระบุรีรักแผ่นดินปลุกกระแสคนไทยรักแผ่นดินที่จะต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พันเอกชนนมากรพิบาลชนรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระบุรีจัดอบรมโครงการคนสระบุรีรักแผ่นดินเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนในการแก้ไขปัญหาของประเทศเช่นปัญหาด้านความมั่นคงยาเสพติดปัญหาอาชญากรรมปัญหาทางการเมืองสร้างความรักความสามัคคีปรองดองให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มสร้างความเข้าใจในทางที่ถูกต้องต่อทัศนคติของผู้ไม่หวังดีต่อสถาบันและต่อประเทศชาติสร้างเครือข่ายมวลชนร่วมปกป้องสถาบันสำคัญของชาติเสริมสร้างให้ประชาชนได้ตระหนักในหน้าที่ที่จะต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปลุกจิตสำนึกสร้างความรักความหวงแหนในทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆโดยเฉพาะการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติและนำไปขยายผลโดยมีผู้เข้าอบรมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบ คนทางนี้ผู้อบรมจะได้เดินทางไปศึกษาดูงานที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยสำหรับเนื้อหาการอบรมนะคะก็ประกอบไปด้วยเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยและพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจิตสำนึกหน้าที่ความเป็นพลเมืองในการเชิดชูสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และอุดมการณ์รักชาติเรียนรู้ภัยคุกคามแบบใหม่การปลูกฝังให้พี่น้องประชาชนรักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติการถ่ายทอดองค์ความรู้โครงการพระราชดำริรวมทั้งการให้ความรู้เกี่ยวกับสุขอนามัยและการช่วยเหลือประชาชน